วันนี้เราจะแบบย้ายบ้านแล้วนุ้ยเราแบบเล่นยาวๆหลายชั่วโมงเราก็ย้ายบ้านเลย
เออชุด
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราก่อนย้ายบ้านเราต้องเอาแผ่นขี่หลังลาก่อนเดี๋ยวเอาของกูมาให้หมดก่อนเดี๋ยวกูจะถึงเรื่องผัดกิน
กูรู้สึกแหลกๆแบบ
Two thousand years later.
เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรากลับมาอีกครั้ง กับ Minecraft หมอกปีศาจ
เฮ้ย พี่แสบไปตบเขาทำไมอะ
เดี๋ยวออกไปไม่รู้นะครับคุณผู้ชมมันหล่นเต็มไปหมดเลยอะ
กวนตีนขมับแม่ง
Uh.
เราจะเริ่มผจญภัยตอนกลางคืน เราทำเราทำเพื่อท่านผู้ชมไอ้เพชรมึงมีดาบยัง
ดิ มีแล้วมีแล้ว
ดาบทรงประกอบปะ
คือครึ่งกลางๆวะ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เลิกทดสอบดิ ไอ้เหี้ยโหยไม่ต้องพูดเลย เดี๋ยวซ้อนเดี๋ยวซ้อน ไปไปเอา
เดี๋ยวกูเสียงมันเนื้อปรับเสียงมัน
ไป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 ซ้อนแล้วซ้อนแล้ว
โอเค แบบเก่งจัดอะแบบออกเดินทางตอนกลางคืนเราไปข้างหน้าตรงนี้อย่างเดียวนะไปไม่เจอวะ นี่ดูไอ้นี่ดูไอ้นี่
ไม่อยากทดสอบ
มันก็มันเป็น เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เหมือนผมจะรอดหรือไม่ โยโยโย่อ้าวกูผิดอะไร
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ตรงเลยใช่ไหม โอ้ What ขนาด
เดี๋ยวเราขึ้นภูเขา
อุ้ยโอ้
ดูข้างหลังหลังหลัง
ไปไป ไปดิรออะไรเรา อุ้ย อุ้ย อือหือ
เฮ้ยมันต้องมีของนำโชคเว้ย
คืออะไร ของนำโชคหรือบอกกูถึงอนาคต